มองครูค่ะครูจ๋ารู้ไหม
จะรู้ไหม
ครูชื่ออะไร
ครูชื่อว่าแดงค่ะ
ใครหนอตอบได้
ใครตอบได้
ช่วยบอกเพื่อนที
ช่วยบอกเพื่อนที
เจอกันรู้จัก
เจอกันรู้จัก
ทักทายสวัสดี
ทักทายสวัสดี
เจอกันวันนี้
เจอกันวันนี้
สวัสดีค่ะ เด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็ก
มือทำยังไงคะ เด็กๆก็ต้องสวัสดีค่ะคุณครู
ๆแม่
อ่า เด็กๆรู้ไหมคะว่าวันนี้เป็นวันอะไร
วันโรคระบาด
หืม
วันโรคระบาด
ไม่ใช่วันนี้เป็นวันอัง
ค่ะ
อังคารสีอะไรนะ
อังคารสีแดง
อังคารสีชมพู
คุณครูคะ
อ่า เด็กๆจ๋ามือจับหัว
มันมีสีชมพู
จับไหล่ จับเอว หัว ไหล่ เอว อ่า พรุ่งนี้จะเป็นวันมาฆบูชา
วัน
คุณครูจะให้เด็กๆทำดอกไม้เพื่อที่จะเอาไปไหว้พระ เด็กๆรู้ไหมคะว่าอันนี้ดอกอะไร
ดอก
เด็กๆมองค่ะ มองกับคุณครูดอกอะไรนะไหนใครรู้ ดอกบัว ไหนใครรู้จักดอกบัวคะยกมือขึ้น
บัว บัว
ดอกบัวมันเกิดที่ไหนคะ
เกิดที่
ในอะไรนะ
บัว
ดอกบัวมันเกิดอยู่ในน้ำ ใครๆเคยเห็นดอกบัวบ้าง
หนูเคยเห็นหนูเคยเห็น
ดอกบัวเอาไว้ทำอะไรคะ
หนูเคยเห็นไปมาครับ
อ่า ดอกบัวไว้ไหว้พระ แล้วเด็กๆเคยเห็นดอกบัวสีอะไรบ้างคะ
สี
เด็กๆไม่เอาสีระบายโต๊ะนะคะ น้องอเจ้าไม่เอาสีระบายโต๊ะค่ะ เอาสีใส่ไว้ในตะกร้า
คุณครูขา เขาวันนี้เก็บ
อ่า ไม่คุยนะคะ เอาสีใส่ตะกร้าของตัวเอง แล้วนั่งเอามือกอดอกข้าวต้มมัด โอเค ไหนใครรู้ว่าดอกบัวมีสีอะไรบ้างยกมือค่ะ
มีสีขาวสีดำ
อ่า มีสีขาว น้องนาเดียบอกว่ามีสีขาว อ่า ไหนใครจะตอบอีก
หนู
อ่า น้องก้าว ดอกบัวมีสีอะไรครับ
สีขาวครับ
อ่า สีขาวนอกจากสีขาวมีสีอะไรอีกคะ
สีดำ
สีดำไม่มี
เมื่อกี้หนูเห็น
คุณครูเคยเห็นดอกบัวสีม่วง
สี ม่วง
อ่า ไหนเด็กๆเห็นดอกบัวสีอะไรอีกคะ
สีม่วงค่ะสีม่วง
สีชมพู
จ้ะ
วันนี้คุณครูจะระบายดอกบัวสีชมพูนะคะ คุณครูเลือกสีชมพูค่ะ สีชมพูภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
สีชมพู
สีอะไรนะ
สีชมพู
บลูคือสีฟ้า ส่วนสีชมพูเรียกว่าพิงค์
สีชมพู
พิงค์สีชมพูอ่ะคุณครูใช้สีชมพูระบายดอกบัว
นี่ไง นี่ไงสีฟ้าอยู่
อ่า เดี๋ยวเด็กๆรอดูนะคะ ตอนนี้คุณครูให้เด็กๆ
นี่ไง
ให้เด็กๆทำยังไงอยู่คะ ข้าวต้มอะไรคะ ข้าวต้มมัดเอามือไว้ที่ไหนคะ
หนูเอาวันนี้หนูเอาวันนี้นะ
ข้าวต้มมัดโอมะนาวอึ๊บข้าวต้มมัดค่ะ เจด้าข้าวต้มมัดค่ะ น้องอเจ้า น้องอเจ้าข้าวต้มมัดค่ะ ไหนใครใครเป็นเด็กน่ารัก ใครเป็นเด็กน่ารักเอามือข้าวต้มมัดเลย ไหนเด็กน่ารักมือข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดทำยังไงคะดูคุณครูค่ะ เด็กน่ารักไม่เอามือเท้าค่ะค่ะ เด็กน่ารักต้องเอามือข้าวต้มมัดค่ะ แล้วฟังคุณครูนะคะ ตอนนี้คุณครูกำลังระบายสีดอกบัวค่ะ คุณครูใช้สีชมพู
เอาหน่อย
น้องเจ้าจะนั่งนะคะ คุณครูใช้สีชมพูระบายดอกบัวสีชมพูภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะคะ
สีสี
พิงค์
สี
สีชมพู
ไม่ใช่สีขาว
อ่า
สีขาวสีขาว
อ่าเด็กๆ เด็กๆมือข้าวต้มมัดอยู่ค่ะ ยังข้าวต้มมัดอยู่นะ เราไม่มีเสียนะ คุณครูจะดูว่าเด็กคนไหนน่ารัก เด็กคนไหนน่ารักนะ เด็กคนไหนเอาข้าวต้มมัดแน่นเลย แสดงว่าเด็กคนนั้นต้องน่ารักมากๆแน่เลย คุณครูดูอยู่นะคะ เก่งจังเลยค่ะ เด็กๆน่ารักทุกคนเลยค่ะ อ่า เสร็จแล้ว เด็กๆน่ารักคุณครูก็เลยทำดอกบัวเสร็จเร็ว ดอกบัวของคุณครูมีสีอะไรนะคะ
สีชมพู
สีชมพู หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า
สีชมพู
พิงค์เก่งมากค่ะ
สีสีชมพู
เสร็จแล้วคุณครูก็จะระบายอันนี้อะไรคะ
เทียนเทียน
เทียนสีอะไรนะ
เทียนสีสีสีส้ม
เทียนสีส้มไหนเทียนสีอะไรอีก
สี
อ่า
นี่ค่ะ
อ่าคุณครูใช้สีส้มระบายเทียนนะคะ ข้าวต้มมัดอยู่ค่ะ
นี่ค่ะ
ข้าวต้มมัดอยู่นะคะ
นี่นะคะกำลังระบายอยู่
อ่าเด็กๆข้าวต้มมัดอยู่นะ อ่าคุณครูระบายเทียนสีส้มแล้ว
คุณครูคะ
อ่ะเด็กๆดูค่ะ เทียนของคุณครูสีอะไรคะ
สีส้ม
สีส้มภาษาอังกฤษเรียกว่า
สี
อ๋อ
ส้ม
อ๋ออะไร
โอเค
อ๋อเก่งมากค่ะตบมือเต้หน่อยค่ะหนึ่งสองสามเยี่ยม
โอเค คุณครูคะวันนี้
ต่อไปก็มีใบเตยค่ะ
คุณครูคะ
ในช่อดอกไม้ของคุณครูมีใบเตยด้วย ใบเตยสีอะไรคะ
สีเขียว
อ่า สีเขียวภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ
สีเขียว
ภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรนะ สีเขียว
สีเขียว
green
กรีน
green สีเขียว
ไม่ใช่สีเขียวก่อนไม่ใช่สีเขียวแล้ว
green สีเขียว
สีเขียวอ่ะสีชมพูอ่ะแล้วก็สีแดง
อ่า คุณครูระบายใบเตยเสร็จแล้ว แบบนี้ เหลืออีกสามอันคืออะไรคะ ตรงนี้คืออะไรคะ
เทียนเทียน
ธูปเขาเรียกว่าธูป ธูปสีอะไรนะ
สีสีสีแดง
อ่า คุณครูใช้ธูปสีน้ำตาล ธูปสีสีน้ำตาลภาษาอังกฤษเรียกว่า brown brown สีน้ำตาล คุณครูระบายธูปเป็นสีน้ำตา นะคะ เด็กๆเอามือทำยังไงอยู่นะ เด็กๆทำมือยังไงอยู่นะ ข้าวต้มมัดโอ้มีเด็กมีเด็กหลายคนน่ารักทำมือข้าวต้มมัดน้องข้าวหอมน่ารักค่ะ อ่าหลังตรงด้วยนะคะ เด็กน่ารักต้องหลังตรงถ้าหลังงอถ้านั่งหลังงออย่างนี้แสดงว่าเป็นคนอะไรคะ
ไม่ดี
คนแก่ คนแก่นั่งหลังตรงไม่ได้ไหนใครนั่งหลังตรงไม่ได้เอาหลังตรงเลยยึดหลังตรงอันเดหลังตรงครับ อ่า คุณครูระบายทูปเสร็จแล้วเหลืออันนี้อะไรนะ อันนี้คืออะไรคะ
เทียน
เปลวอะไรเนี่ยเปลวอะไร
เทียน
เปลวไฟเพราะว่าเทียนจุดไฟแล้วระบายเปลวไฟสีอะไรดีนะ ระบายเปลวไฟสีอะไรดีคะ
สีส้ม
เอาสีส้มหรือสีแดง
สีส้ม
งั้นเอาสีแดงแล้วเพราะว่าเทียนมันเป็นสีส้มแล้วเอาคุณครูใช้สีแดงระบายเปลวไฟ สีแดงภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะ
สีแดง
สีแดงเรียกว่าอะไรนะ red red สีแดง อ่ะให้เด็กๆระบายแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดตามรอยปะเด็กๆเห็นรอยปะไหมคะ เราจะมาตัดให้เป็นรูปดอกไม้เลยแต่เดี๋ยวตอนตัดคุณครูจะช่วยเด็กๆตัดตอนนี้ให้เด็กๆระบายสีให้สวยๆนะคะ ดอกบัวของเรามีสีอะไรบ้างนะ สีชมพู สีขาวแล้วก็สี ม่วง เด็กๆระบายสีไหนก็ได้ยกเว้นสีขาวนะคะ
ถ้าทำแบบคุณครูไม่เป็นนะ
อ่ะ ไหนใครจะเป็นคนแจกใบงานให้เพื่อนๆคะ
หนู
อ่ะเอามือลงค่ะใครนั่งเรียบร้อยที่สุดคุณครูจะให้แจกใบงานเพื่อนนั่งเรียบร้อยต้องนั่งตัว ตรงข้าวต้มมัด หลังตรงไม่มีเสียง คุณครูจะดูใครนั่งเรียบร้อยที่สุด อ่าน้องข้าวหอมค่ะน้องข้าวหอมเอางานไปแจกพี่ๆนะคะอ่าเดินมา น้องข้าวหอมอันนี้น้องอจ้าน้องอจ้าไปนั่งรอนะคะอ่าน้องข้าวหอมมาค่ะแจกพี่ๆคนละหนึ่งแผ่นนะคะ เวลามีคนให้งานเด็กๆต้องพูดว่าขอบคุณครับขอบคุณค่ะด้วยน้องข้าวหอมต้องให้พี่ยื่นมือมารับนะคะไม่วางแบบนั้นนะคะ
ได้แล้ว
ครับ
ไปค่ะ
ระบายสวยๆอ่า มือจับหัว จับไหล่ จับเอว นั่งตัวตรงตรงนั่งตัวตรงตรงตรงไหมคะ
ตรงแล้วค่ะ
ตรงไหมคะ
ตรงแล้วค่ะ
อ่า my body ร่างกายของฉัน
หมาย
Head ศีรษะ
แม่
Hair ผม
แม่ผม
Eye ตา
ไอตา
Ear หู
เอีย
Nose จมูก
จมูก
Mouth ปาก
เท้าปาก
Chin คาง
สีคาง
Cheek แก้ม
สีแก้ม
Neck คอ Shoulder หัวไหล่
เสื้อหัวไหล่
อ่าน้องนับตังคะ นับตังจุดสีส้มอยู่ไหนคะ ขยับมาค่ะแล้วพูดตามคุณครูค่ะ ขยับมานั่งตรงจุดตัวเองค่ะ Shoulder หัวไหล่ Arm แขน Hand มือ Finger นิ้วมือ Leg ขา Knee หัวเข่า Toe Toe นิ้วเท้า
โทตีเท้า
Toe นิ้วเท้า
โทตีเท้า
ฟุตเท้า
เท้า
อ่าเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆจ๋า เด็กๆจ๋า
เด็กๆจ๋า เด็กๆจ๋า
เด็กๆจ๋า เด็กๆก็ต้องบอกว่าจ๋า เอาใหม่นะ เด็กๆจ๋า
เด็กๆจ๋า
คุณครูเรียกเด็กๆจ๋า เด็กๆต้องตอบคุณครูว่าจ๋า เด็กๆจ๋า
จ๋า
เด็กๆจ๋า
จ๋า
อ่าเก่งมากค่ะ วันนี้เด็กๆทำดอกไม้เป็นเพื่อไปทำอะไรคะ
ไปไหว้พระ
ไหว้พระวันมาฆบูชาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดอกไม้ของเด็กๆไหนใครทำเสร็จยกมือขึ้
หนู
น เก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะ ตบมือตัวเองหน่อยค่ะ หนึ่ง สอง สาม
เยี่ยม
น้อง น้อง น้องนับตังไปไหนคะ ที่ของตัวเองอยู่ตรงไหน
ยังไม่จะไปไหน
ไม่ได้ไปไหนนั่งลงค่ะ อ่ะเด็กๆ หิวข้าวกันหรือยังคะ
หิวแล้วค่ะ
งั้นเราร้องเพลงมากินข้าวกันดีกว่านึงอ่ะก่อนอื่นเด็กๆต้องมือข้างหนึ่งทำจีบค่ะ มือข้างหนึ่งทำตัว L อ่ะพร้อมกันมากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี
ไม่เป็น
กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำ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 อีกหนึ่งรอบ มากินข้าวสิ มากินข้าวสิ กับดีดี กับดีดี มีทั้งแกงและต้มยำ มีทั้งแกงและต้มยำ อำอำอำ อำอำอำ อ่าเด็กๆจ๋านั่งตัวตรงค่ะ เด็กดีดูน่ารัก เพราะรู้จักการรอคอย มองดูแล้วเรียบร้อย ใครๆเห็นก็ชื่นชม เด็กดีนั่งเอามือวางที่ตักค่ะ อ่ามีหลายคนน่ารักมากเลย วันนี้เด็กๆทุกคนน่ารักคุณครูขอชมเชยนะคะ
เจ้าหน่อยอาเจ้า
อเจ้าก็เก่งค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ เอามือวางที่ตักนะคะ เราไม่คุยกันนะคะ เด็กน่ารักไม่คุยกันขณะที่คุณครูพูดนะคะ
คุณครูคะ